เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะยิ้ม Channel วันนี้เราจะมา เล่นเกม Brawl Stars แต่เราไม่ได้มาว่า ทำ quest นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับทุกคน เพราะว่าเกม Brawl Stars นี่ก็ เราก็เหลือ quest อีกยี่สิบสอง quest ครับเยอะนะครับเนี่ยดูถือเยอะมากทุกคน โอ้โหดูดิ quest เหลือเยอะมากอะ่ะ เราก็เลยมาเปิดกล่องกันเลย ส่วนนี่ครับทุกคน กล่องนี้ครับกล่องเนี้ยผมเปิดไปแล้วคน ผมทำคลิปเปิดไปแล้ว และคือผมเผลอกด ยกเลิกการอัดคลิปไปไง ก็เลยมาอัดใหม่ ตอนแรกมียี่สิบสามตอนนี้เหลือยี่สิบสองไม่เป็นไรนะทุกคน เรามาเปิดกล่องกันเลย มีมาสิบเจ็ดกล่องนะ ดูดิทุกคน จ้ะ กล่องแรก ได้ไรได้ไรนี่ เอ๊ะได้เงินอ้าว มาดูกันว่าเราจะได้ตัวกี่ตัวนะ เพราะว่า มันต้องได้ตัวแหละเออ มันต้องได้ตัว ผมอุตส่าห์เก็บกล่องเยอะ ถ้าไม่ได้ตัวนะ โอ้โห กล่องแรกไม่ได้ โอเค มัดนี้เลยข้ามมากล่องใหญ่เลย กล่องใหญ่ เอ้ย แต่ผมก็จะช้าๆหน่อยนะ อ้าว อ่า ได้ค่าพลังของแฮม อ้าว ค่าพลังของบริติชเอ้ย gadget เหรอ เอ้ย ได้ gadget โอ้โห เดี๋ยวเราก็ gadget ของบล็อกนะ เชื้อเพลิงจรวด โอเค แล้วก็ได้นี่ด้วยโบนัสแพ็คทวีตคูณโทเค็น โอเค ถือว่าได้อยู่นะเพิ่งกล่องที่สองเองอะ ต่อไปกล่องบลอไป กล่องบอเล็กไม่ต้องพึ่งอะไรกับกล่องนี้มาก เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว ไปไปไป กล่องที่สี่กล่องใหญ่จะได้เลยไหม เฮ้ย ไป กล่องที่สี่ก็ยังไม่ได้เลยได้แค่แจ็คเจ็ดในกล่องที่สอง กล่องที่ห้ากล่องใหญ่ ฮึบ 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 เฮ้ย ยังไม่ได้ตัวอีก อยากได้ตัวแล้วเนี่ย ขอให้ได้ละกัน ขอให้ได้สักตัวก็ได้นะ ตั้งหลายกล่องอะถ้าไม่ได้เนี่ยก็โอ้โห ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ เพราะว่าแต่ว่าผมเลี้ยงหมาด้วย เอา อืม ต่อ กล่องใหญ่ ไม่ได้เลยอะนี่ก็ไม่ได้เลย เหลือกี่กล่องอะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือเก้ากล่องทุกคน มากล่องใหญ่ต้องได้ละ ต้องได้ละ มามาเปิดรัวๆกันเลยดูจะได้ไหม เฮ้ยไม่ได้โอ้ มากล่องใหญ่ กล่องยักษ์ต้องได้แหละเออถ้ากล่องใหญ่น่าไม่ได้อะโอ้โห กล่องยักษ์เอ้ยได้แล้ว อะไร โอ้โห โทเค็นอีกแล้วเอ้ากล่องยักษ์ต้องได้แล้วแหละ ฮึบ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ทุกคนดูมันก็ไม่ได้ผมรู้กล่องยักษ์นะ บอกแล้วเฮ้ยได้โทเค็นอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโทเค็นอีกแล้วนะสี่ร้อยแล้ว <coughs> กล่องบลอเฮ้ยต้องได้ตัวเดี๋ยวเว้ยตั้งสิบเจ็ดกล่องเลยนะเว้ย สิบเจ็ดกล่องไม่ได้ตัวนี่ก็ เกินไป อุตส่าห์เล่นตั้งนาน เฮ้ยขอขอตัวหน่อยดูเหลือสามกล่องแล้วเนี่ยเอากล่องยักษ์ก็เปิดกล่องสุดท้ายแล้วกัน อืมไม่ได้เลย กล่องใหญ่ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง โอ้กล่องสุดท้าย ขอให้ได้เถอะ มา ตั้งสิบเจ็ดกล่อง โอ้ยไม่ได้ ตั้งสิบเจ็ดกล่องนะเว้ย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย นะอัปเกรดตัวละดีวะ เซ็งว่ะ อ่ะ เอาแพมไปกันอัปเกรดแพมไปกัน อืมแพมไป ฟิวบลูมโอเค อ่ะ มาอัปเกรดแพมหมดแล้วกันเนี่ยห้าสิบแปดแพมต่อ เอาแพมพลังสิบให้ได้อ่ะพลังแปดแล้วมา มา พลังเก้าวันนี้โอ้ โอ้ยเพื่อนเพิ่งเชิญมาดิกำลังเสีย เปิดแล้วไม่ได้ตัวเนี่ย แม่ง ตั้งสิบเจ็ดกล่องเปิดมาไม่ได้อะไรเลยหมดละ เฮ้ยสิบเจ็ดกล่องของผม ผมก็จะเก็บกล่องต่อนะ ไปแพ้เหมือนเดิม ยัดเข้าไปได้ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอย่านี่ไง ได้สักที เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้แกดเจ็ตอะ เนี่ยได้แกดเจ็ตโอเค แล้วก็ อัปเกรดหน่อย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าค่อยอัปเกรดให้หลังไป นี่ร้านค้า ร้านค้ายังขายอยู่ปะ นี่ไง ซื้อเลยกันพันหนึ่งเหรอซื้อเลย ซื้อเลย น้ำเชื่อมเหนียวหนึบซื้อละหนึ่ง โอเค ไม่รู้จะอะไรละ อ่ะ ไปเกลียวไป อ่ะ อัพแม่งเลยเออ อัพ อืม อัพผมเอาไปได้พันสองเยอะโอ้โหแปดร้อย โอ้โห โอเคก็ได้อยู่อ่ะ ไปเล่นเอาแกดเจ็ตใหม่สักตาไปเอา เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงทุกคน แบบว่า ผมบอกว่าไม่อยากจะพูดเลย ตั้งสิบเจ็ดกล่องแม่งไม่ได้อะไรเลยเอาเพื่อนมาโอ้โหเพื่อนเราเล่นกันเขาเข้าร่วมหน่อยนะจะให้เราเข้าเปล่า ไม่ให้ก็เล่นคนเดียวอะ สักตาไป อ้าวเพนนี่เหรอเพนนี่เหรออุ้ยเพนนี่ เพนนี่ไม่กล้าว่ะ เพนนี่ยิงไปก่อนเอาไปยิงนี่ปุ้มปุ้ม ปุ้ม พระเจมคืออะไร อ๋อ มันยิงแล้วจะแบบเหมือน skill ใหญ่เหรอใช่ปะ ใช่ปะมันแรงขึ้นกว่าเดิมอะไหนลองดูดิ เพนนี่หายไปไหนวะไหนลองยิงแบบว่า ธรรมดาไปใช้ gadget ดูนะ ยิงใส่โอ่งอะ นี่ไง นี่ไงพัว ก็พันเจ็ดเองนะ เฮ้ยฮ่าดักเลย อ้าวบริติชนี่อ้าวเอาดิ อย่านะอย่าอุ้ยอย่าเป็น โอ้แพ้อีกแล้วเว้ยเปิดกล่องไม่ได้ตัวแพ้อีกโอ้ ไปไปไป สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย เปิดต้องสิบเจ็ดกล่องไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวผมจะทำ quest ต่อเนาะในคลิปหน้าแล้วก็เปิดให้ทุกคนดู นี่คือเปิดแค่สองสามกล่องแม่งได้สิบเจ็ดกล่องแม่งไม่ได้ อะไรเลย บ๊ายบายครับทุกคนกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย